สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ilada Channel นะคะ คลิปนี้นะคะไอก็พาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ทุกคนซึ่งเป็นจังหวัดที่ใกล้บ้านเกิดของไอมากแต่ไอไม่เคยมาแบบจริง ๆ จังๆสักทีผ่านแค่ผ่านนะทุกคนไม่เคยได้แบบว่าลองมาเที่ยวจังหวัดนี้ดูเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ไอก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ในเขตตัวเมืองนะคะ ทุกคนเราไปดูกันนะคะว่ามันจะมีอะไรให้ไอได้เที่ยวบ้างนะคะ ทุกคนตามดูกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ทุกคนตอนนี้ไอก็พาทุกคนมาที่ ทุ่งศรีเมืองนะคะ ทุกคนซึ่งก็จะเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดอุบลราชธานีแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งแต่ก่อนนะคะเขาบอกว่าเคยเป็นที่นาเก่าของเจ้าเมืองอุบลราชธานีนะคะ ปัจจุบันก็คือเหมือนจะเป็นคล้ายๆแบบสวนสาธารณะนะคะ ทุกคนก็มีสนามฟุตบอลแล้วก็มี ที่ให้ออกกำลังกายนะคะ ทุกคน เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะเคยมาแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> ทุกคนตรงข้างหลังไอเนี้ยน่าจะเป็นศาลหลักเมืองนะคะ ทุกคนซึ่งอยู่ด้านหน้าของทุ่งศรีเมืองนะคะ อันเนี้ยไอไม่รู้และไอเดินมาแล้วเจอพอดีนะคะ ทุกคน ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็มีคนมา ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเยอะเหมือนกันนะคะ ทุกคน น่าจะเป็นแบบนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เราพาทุกคนมากินขนมหวานกันก่อนระหว่างรอตลาดโต้รุ่งเปิดนะคะ ทุกคน คนอื่นเขาพากันกินของคาวแล้วค่อยกินของหวานใช่ไหมแต่เราแบบว่ากินของหวานแล้วค่อยกินของคาวทุกคน <laughs> เนี่ยเราสั่งอันนี้ไป บัวลอย กะทิตัวนี้ไปนะคะ เดี๋ยวต้องรอประมาณ 5 นาทีนะคะ ทุกคนแต่ไม่เป็นไรเรารอได้เราไม่ได้รีบนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่จะมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะทุกคน โอเคทุกคน เรามาชิมกันนะคะ บัวลอยกะทิ30 บาท จริงๆเราตามแบบอีทไก่มานะทุกคน นี่ หอมมาก หอมมาก มีเนื้อมะพร้าวด้วย นี่เนื้อมะพร้าวเต็มๆเลย ถามว่าเขินไหม เรามายืนตรงนี้คนเดียว ไม่เขิน แต่เราต้องถ่าย เพราะเราเดี๋ยวเราไม่มีคลิป มาทุกคน อันนี้ครั้งแรก อันแบบนี้ไม่เคยกินนะทุกคน เคยกินแต่อัน แบบนี้ที่ทอดแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมกัน โอเค ตอนนี้เราพาทุกคน เดินมาต่อ ที่ ถนนคนเดินนะคะทุกคน
1 hour later.
ตอนนี้ก็กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคนก็คือเมื่อยมากเมื่อยขามาก คือแบบเดินอยู่อย่างนั้น อาจจะเป็นเพราะว่านอนพักผ่อนน้อยด้วยมั้งทุกคนเพราะว่า วันก่อนที่ไอจะมาไอก็ทำงานนะคะทำงานแบบดึกเลยแล้วก็นอนตอนเช้ามันก็นอนไม่ค่อยหลับอะทุกคนแล้วก็ต้องมาที่อุบลเลยนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาชิม ของที่เราซื้อมา จากถนนคนเดินกันดีกว่าทุกคน คือไอเป็นอะไรกับปูนา นักหนาก็ไม่รู้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นอยู่ในส้มตำ หรือว่าไม่อยู่ในส้มตำชอบมากอยากจะกินทุกคน น้ำลายไหลแล้ว อันนี้จะเป็นปูนาเช็คนะทุกคนเขย่าอ่ะทุกคน ไอเลือกเป็นรสสไปซี่มานะคะทุกคน รู้ไหมทุกคนปูนาน่ะมันสามารถกินได้ทั้งตัวเลยนะทุกคน เมื่อก่อนไอก็ไม่รู้นะทุกคน เรามาชิมกันเลยค่ะเมื่อก่อนไอก็ไม่รู้แต่ว่า คือ มีได้ยินแบบเหมือนกินข้าวกันนี่แหละทุกคนแล้วก็มีเพื่อนบอกว่าจริงๆแล้วมันกินทั้งตัวนะเพราะว่าเมื่อก่อนไอก็กินไอไม่กินขาไม่กินอะไรมันนะคนกินแต่ตรงกลางมันนะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า เราอยากให้มันเห็นชัดๆต้องทำไงชึบปิดหน้าเราฟุ๊บ beauty blogger ปะ มันเลิศอะรู้ไหมเท่าไหร่30 บาทเต็มนี่นะ30 บาทนะเนี่ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ถังหูลู่นะคะทุกคน นี่ เชื่อปะ ตอนนี้เขาฮิตกันอะไรกันอะ ไอไม่เคยไปกินอะไรกับเขานะ คือแบบมันเป็นแบบไออยากจะเป็นคนที่แบบว่า อยากกินก็กินไม่อยากกินก็ไม่กินนะทุกคนหมายถึงว่าไม่แบบว่าไม่ได้กินตามเทรนด์หรืออะไรอ่ะทุกคนเข้าใจใช่ไหม <laughs> เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ไอ ได้กินมันจริงๆนะทุกคน เด็กๆชอบแหละดูท่า เข้าใจเลยทำไมเด็กๆชอบ มันหวานเปรี้ยวๆฟิน ฟิน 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 โอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้ไอจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะ Good night ค่ะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
The next day.
Good morning นะคะทุกคน <laughs> เช้าแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไป check out กันนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไอจะไปคาเฟ่ที่เราไปกันเมื่อวานแล้วแต่คนมันเยอะนะคะทุกคน ที่เมื่อวานเราพลาดไป <laughs> แล้วก็เดี๋ยวไอพาไป กินก๋วยจั๊บนะคะทุกคนมาอุบลไม่กินก๋วยจั๊บก็ยังไงอยู่เพราะว่าของขึ้นชื่อของเขาก็คือก๋วยจั๊บหมูยอนะคะทุกคนแต่ไอก็ไม่รู้นะว่าจะไปกินร้านไหนแต่ก็จะพยายามเป็นแบบ เป็นไปได้ก็อยากเป็นแบบร้าน local อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนจะได้แบบว่า แบบกินแบบคนพื้นที่จริงๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไป check out กันเลยค่ะ คือข้างในเขาก็มีแอร์เย็นๆนะทุกคน แต่ทางข้างนอก เพราะว่า ถ่ายรูป
1 hour later.
ทุกคนตอนนี้เราพาทุกคนมาถึงแล้วคือใกล้ๆคือสวยมาก มีคนเอาเหรียญมาใส่ไปตรงที่เกล็ดพญานาคด้วยทุกคนคือของจริงคือใหญ่มากใหญ่กว่าที่คิดมาก นะทุกคน แล้วก็สวยมาก สวยมากจริงๆ
2,000 years later.
ทุกคนในการหาร้านก๋วยจั๊บของเราตอนนี้คือ <laughs> เริ่มท้อแล้วค่ะทุกคน คือไอเดินมาคือไม่เห็นหน้าร้านเลย คือยังไงอะเริ่มท้อละแล้วคือเดินด้วยนะ ตอนนี้เดินมาหาเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองอีกครั้งหนึ่งทุกคน อาจจะไม่ใช่ร้านละแวกนี้ เดี๋ยวเราจะทำการนั่งแก๊ปไปทุกคนอีกร้านหนึ่ง พอฉันหาจนท้อแล้ว2ร้าน และอากาศก็คือร้อนมาก ตอนนี้คือแบบว่าเที่ยง ก็เธอคือหิวข้าวไหมล่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยโอเคทุกคนตอนนี้ไอก็กำลังพาทุกคนไปร้านของฝากเมืองอุบลนะคะทุกคนโอเคทุกคนได้เวลากลับแล้วนะคะทุกคนก็อยากจะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ